โอเคครับเพื่อนๆก็ตอนนี้เราอยู่ในเกมแป๊ดดูดเกมนะคะเพื่อนๆเราก็พกทุนมา สามพันเจ็ดร้อย เดี๋ยวเราก็จะไปปรับ bet กันสักหน่อยละกันสักร้อยหกแล้วกันนะเพื่อนๆเราก็ รออะไรอยู่วะรออะไรอยู่วะนี่ไงสี่ร้อยสี่ร้อยไปดี สี่ร้อยไปดีโอ้ยเกือบเข้า เฮ้ย scatter มาหนึ่งวะวันนี้ดูดูทรงอะ scatter มันต้องเข้าละเทอร์โบไปดีป่ะ โอ้ยเอาเฮ้ยโอ้โหง่ายเกินง่ายเกิน นี่หลอมหลอมดีครับหลอมหลอมดีครับ เลือกอันไหนดีวะเอานี้ดีฝ่าเลือกอันไหนดี อันไหนดีวะ เออ ไปก่อนหนึ่งไปก่อนหนึ่งโอ้ยสิบอะไรวะเนี่ย อ๋อสิบฟรีว่ะนี่ได้อยู่นะ เอาไหนดีวะ ไปอีกหนึ่งโอ้ยวาย jumping on the อะไรไม่รู้อ่านไม่ทัน ถึงอ่านทันก็อ่านไม่ออกเอางี้ดีฝ่าโอ้ยบวกมาสิบวายอ๋อวายเพิ่มมาอีกสามเอาดอกนี้เน้นเน้นดิครับดอกนี้เน้นเน้นดิครับหมื่นห้าไปดิ super mega win น่ะจะโคตรสวยอะเอางี้ดีฝ่า หัวเล็กสิบสามทีชิวๆหลอมๆ ไปยี่สิบสี่ทีเอ้ยยี่สิบสี่บาทยี่สิบสี่ทีแล้วโอ้โหจะหลุด ไปไปมาหน่อยโอ้ยวายวายแถวเต็ม มาอีกหนึ่ง มาอีกมาอีกสักดอกดิโอ้ย น่าจะที่เหลือน่าจะชิวๆแล้วเพื่อนคือแบบว่า คือกำไรโคตรเยอะอะเกมเนี้ยบอกเลยถ้าเข้า scatter ทีอะ มาหน่อยดิมาหน่อยดิโอ้โห เหลืออีกแปดทีน่าจะขี้เกลือเพื่อน น่าจะแบบว่าน้อยๆนะน้อยๆ คือมันแจกเราไปหนึ่งทีคือว่าที่เหลือก็จะเกลือหน่อยๆหกทีสุดท้าย มาเลยดิโอ้โห อันอื่นนะอะไรก็ได้ที่แบบว่าตอนนี้ขอเฟี้ยวๆหน่อยขอเฟี้ยวหน่อย ขอเฟี้ยวเฟี้ยวขอเฟี้ยวเฟี้ยว ขอเฟี้ยวเฟี้ยวหน่อยดิเฮ้ย โอ้ยเอ้ยมาดิสี่แปดโอ้ยคุณว่าจะลั่น มาขยับขยับขยับขยายขยับขยายเท่าไหร่ถึงพันป่ะเออพันเจ็ดเออตอนนี้เป็นหมื่นแปดแล้วน้องคือโคตรเอาอย่างนี้ดีฝ่า โคตรเอาโอ้ยสองหกสี่โคตรเอา ไม่ไม่ไม่ขอเน้นๆดอกสุดท้ายขอเน้นๆ โอ้โห พันแน่นอนอย่างนี้เอาเก้าร้อย โหจบไป total win ไปหมื่นเก้าอ่ะเออก็คือของจริงอยู่นะคือเกมนี้เพื่อนอยากตามไปหวนก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะเกมเกมก็แป๊ะดูดจิมอ่ะผมไม่รู้ชื่อจริงอ่ะเพื่อนๆ ก็ถ้าใครอยากตามแบบว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์นะเพื่อนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะ เออ กดไลค์ให้ด้วยแชร์ไปด้วยเออ ผมขอตัวไปถอนก่อนละกันนะเพื่อนๆ เจอกันครับผม